ประกาศสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามคำทูลเชิญของนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน การเสด็จพระราชดำเนินเยือนในครั้งนี้จะเป็นการกระชับสัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดระหว่างประเทศทั้งสองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้น อีกประการหนึ่งที่สำคัญคือจะเป็นวาระแห่งการเฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบ ห้าสิบ ปี โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการณมหาศาลาประชาชนในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีประธานาธิบดีและภริยาเฝ้ารับเสด็จ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีรับเสด็จจะทรงมีพระราชปฏิสันถานกับประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยา จากนั้นจะพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายหลี่เฉียง นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีนเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท และในวันเดียวกันประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยาจะถวายพระกระยาหารค่ำอย่างเป็นทางการณมหาศาลาประชาชน ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์วีรชนจัตุรัสเทียนอันเหมินและทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆในกรุงปักกิ่งได้แก่วัดหลิงกวงศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์กรุงปักกิ่งศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีและทรัพยากรด้านการศึกษาสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีนศูนย์วิจัยและฝึกอบรมวิทยาศาสตร์นักบินจีนและศูนย์ควบคุมการบินอวกาศกรุงปักกิ่ง อันหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังพิพิธภัณฑ์พระราชวังโบราณเพื่อทอดพระเนตรนิทรรศการหมื่นมิ่งมงคลชัยสายสัมพันธ์นิรันดร นิทรรศการโบราณวัตถุฉลอง ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนรวมทั้งทอดพระเนตรพระที่นั่งไท่เหอ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี แปดแปดแปดหก ออกจากท่าอากาศยานทหารดอนเมืองในวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีและจะเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี แปดแปดแปดเจ็ด กลับถึงท่าอากาศยานทหารดอนเมืองในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด